Hello Education ได้ทำการสำรวจความต้องการของผู้ปกครองที่เกี่ยวกับด้านการศึกษาของบุตรหลาน และเราค้นพบว่า 1 ใน 3 ปัจจัยที่สำคัญ คือการเลือกคุณภาพของอาจารย์ผู้สอนค่ะ แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่ King's College International School Bangkok ที่มีต้นฉบับมาจาก King's College School Wimbledon โรงเรียนนี้ก่อตั้งมานานกว่า 190 ปี และนอกจากนั้นยังได้รับการติดอันดับ 1 ใน 10 ของโรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ เรามาดูกันค่ะ ว่าโรงเรียนมีมาตรฐานในการคัดสรรอาจารย์ผู้สอนอย่างไร เราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษ ดรสาคร สุขศรีวงศ์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ มาพูดคุยกับเรานะคะอาจารย์คำถามที่ทุกคนอยากรู้คือทำไมอาจารย์ถึงเลือก King's College คะ
เพราะว่าตอนที่เราก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเราคิดไว้เลยว่าอยากจะให้เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย เราต้องการได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนแม่ ซึ่งเราตัดสินใจเลยว่าจะใช้ที่อังกฤษ King's College School Wimbledon เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ถือว่ายอดเยี่ยมเบอร์ต้นๆของที่อังกฤษ จากการที่เราบินไปดูหลายแห่งเนี่ยนะครับ เราพบเลยว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างโรงเรียนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่ง เช่นเดียวกัน ประการที่ 2 ก็คือเขายินดีให้การสนับสนุนทุกอย่างเลย แน่นอนครับเรื่องหลักสูตร เรื่องวิชาการ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือผู้บริหาร ครู นอกจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะส่งบุคลากรระดับชั้นนำของเขา เช่นเป็นอดีตประธานบอร์ดของที่โรงเรียนเนี่ยมาเป็น Board of Governors เรา แต่เขาบอกเลยนะครับว่าเขาจำเป็นที่ต้องควบคุมดูแลเรานะ ไม่ใช่ว่าถึงเวลาเราไปทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าคุณภาพเราเนี่ยเป็นไปอย่างที่เขาต้องการจริงๆ ครูเหล่านั้นเนี่ยเราอยากให้เป็นครูที่เคยเรียนเคยจบจากสถาบันที่ดี ถ้าเป็นชั้นยอดของโลกได้เนี่ยจะดีมากเลย หรือข้อที่2เนี่ยนะครับต้องเคยสอนในโรงเรียนที่ดี เพราะการที่สอนในโรงเรียนที่ดีที่สุดยอดของที่อังกฤษหรือที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาผ่านกระบวนการพัฒนาการเขาผ่านกระบวนการในการเคี่ยวกรำมาอย่างมากมายเลย ข้อที่ 3 จะต้องมี reference check ที่ดี คำถามก็คืออ้าวแล้วเราทำยังไงล่ะเราถึงจะสามารถทำ reference check พวกนี้ได้อย่างแท้จริง เราใช้เครือข่ายใช้ network ของ King's College School Wimbledon เนี่ยที่นั่นเนี่ยเขารู้จักกันหมด เขามีเครือข่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยถามใครไปไล่กัน 2-3 ทีเนี่ยในที่สุดเราจะได้ข้อมูลที่แท้จริง
ที่นี่อาจารย์คะ ขบวนการนะคะในการที่โรงเรียนเนี่ยจะมีส่วน ช่วยผลักดันเนี่ยให้เด็กเกิดความพัฒนาการแล้วก็ความก้าวหน้า แล้วก็หา career ที่ถูกต้องให้ได้ที่เราเป็นยังไงคะ
ประการแรกเลยก็คือครูผู้สอนนะครับ ครูผู้สอนเนี่ยจะต้องเป็นครูที่ผมเรียกว่าเป็นครู tier one คือพอสอนแล้วเนี่ยเขาทำให้เด็กเนี่ยเกิดความรู้เกิดแรงบันดาลใจเกิดความสุขในการเรียนการสอนได้ ประการที่ 2 ต่อมาเนี่ยถ้าเกิดเป็นเด็กโตขึ้นนะครับพวกนี้จะต้องเตรียมตัวในการเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเราก็จะมีระบบที่เราเรียกว่าเป็น tutor group ครูที่ดูแล tutor group เนี่ยไม่ใช่แค่มาดูเรื่องการสอนอย่างเดียวไม่ใช่ เขาบอกว่าครูพวกนี้จะต้องรู้ พัฒนาการและก็ความเป็นไปของเด็กเหล่านั้น เพื่อถึงเวลาเด็กมีปัญหาอะไรติดขัดอะไรครูจะได้พูดคุยช่วยเหลือแก้ไข มีการกระตุ้นคอยติดตามผล แล้วก็มีการแนะนำได้ ข้อที่ 3 คือ พอเด็กใกล้จะเข้ามหาวิทยาลัย เรามีครูผู้เชี่ยวชาญในการแนะนำเรื่องการดูมหาวิทยาลัยการเลือกมหาวิทยาลัย และผู้เชี่ยวชาญนี้ไม่ใช่เป็นเฉพาะคนที่เป็นภายในของโรงเรียนอย่างเดียว จริงๆในวันนี้มีบุคลากรภายนอก แต่เราต้องรู้ว่าคนไหนเก่งจริง คนไหนดีจริง แล้วก็ไปดึงมาช่วยกันทำงานต่างๆ เหล่านี้ เด็กเนี่ยถึงสามารถเติบโตอย่างครบถ้วนรอบด้าน แล้วก็ใช้ชีวิตตามเส้นทางที่เขาเลือกได้อย่างแท้จริงครับ
โรงเรียนเพิ่งเปิดมาได้แค่ปีเดียวเอง ในขณะเดียวกันมีนักเรียน 350 คน ทางโรงเรียนมีวิธีการวัดความพึงพอใจของผู้ปกครอง และมีผลของความพึงพอใจออกมาเป็นยังไง อยากให้แชร์ให้ฟังนิดนึงค่ะ
เรามีการทำวิจัยทำแบบสอบถามนะครับ ปรากฏว่าผู้ปกครองเนี่ยตอบมาเลยบอกว่าเกือบ100%เต็ม บอกว่านักเรียนที่เรียนที่นี่เนี่ยมีความสุข แล้วก็ผู้ปกครองรู้สึกว่าลูกหลานของเขาเองเนี่ยได้รับการพัฒนาการที่ดีมาก แต่ที่สำคัญที่สุดและผมรู้สึกดีใจที่สุดก็คือว่า แม้ว่าเราจะเปิดมาไม่นานเนี่ยแต่เราเนี่ยมีส่วนช่วยในการยกระดับมาตรฐานการศึกษา มีโรงเรียนหลาย ๆ แห่งเนี่ยแสดงความจำนงมาเลยบอกว่าขอมาดูงานที่เรา แล้วให้เราเล่าให้ฟังหน่อยว่าเราทำอะไรต่างๆ นานาไปบ้างทำดีอย่างไรเขาควรจะพัฒนาปรับปรุงตรงไหน เราจะสามารถช่วยเหลือเขาอย่างไร เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เป็นเพียงแค่โรงเรียนนานาชาติ แต่ว่าเรามีส่วนในการช่วยยกระดับการศึกษาของชาติ นี่คือความพึงพอใจที่สูงสุดที่ทำครับ
และบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของความสำเร็จของเด็กๆที่นี่คือมิสเตอร์โทมัสบานยาหรือที่เรียกตัวเองว่าครูทอม ครูทอมเป็นครูใหญ่ของที่นี่ และมีประสบการณ์ทั้งที่ King's Wimbledon แล้วก็ที่หางโจวของประเทศจีน How do you bring your experience into managing the school?
My experience is perhaps shorter than some heads. I'm one of the younger headmasters on the circuit. I think why I was selected was because I'm very much a King's person. I was lucky enough to work in Wimbledon, first as a head of physics, and then as one of the senior leaders in charge of teaching and learning for 5 years. And then I got to go and start the school in Hangzhou. So I think the experiences I've had throughout my life have taught me the importance of how important people are to any institution. At King's, we're very, very lucky to have this such a fantastically kind community of people, whether that's our teachers or whether that's our parents or indeed our students, and how important it is to create a happy place for everyone to come and work or come and study.
How do you select and what kind of criteria you have for the selecting the teacher?
Yeah, and a lot of our parents come to King's Bangkok because of the quality of our teachers here. I think it's very, very difficult for just one person to select the teachers. So we're hugely lucky to have the support of King's Wimbledon, who interview every single one of our teachers to make sure the quality in Bangkok is exactly the same as our successful school in Wimbledon.
We look for not just academic qualifications and teaching experience, although obviously our teachers are very well qualified and have a huge amount of experience in UK curriculum schools. What sets our teachers apart is the fact that they love teaching children, and all of them model the values that we have at this school. They're all incredibly kind, they're all incredibly well-mannered, and they're all incredibly wise. They understand why they're here. They come here because they love making a difference to young people and their parents, because every one of the family needs support from the school, and that's why our teachers have been so successful since we opened last August.
จากที่มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์สาครและครูทอมนะคะ จะทำให้เห็นว่าที่นี่เน้นจิตวิญญาณของโรงเรียน และจิตวิญญาณของคุณครูในการสอน ไม่เพียงแต่เลือกครูที่มีความถนัดในวิชาการ แต่ที่สำคัญคือครูจะต้องมีความสุขในการสอน เพื่อให้นักเรียนที่มีความถนัดที่แตกต่าง มีความสุขในการเรียนเช่นกันค่ะ